คนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้จักหอมแบ่งเลยหรือหอมบั่วเลย เพราะว่ามันไม่ได้มีเยอะพี่ คือต้นพันธุ์มันหายาก มันส่วนมากที่เรารู้จักกันก็คือหอมแบ่งทั่วไปที่ที่ปลูกด้วยหัวนะ ลักษณะของหอมบั่วเลยนะคะ ก็คือเขาเป็นหอมที่ไม่ลงหัวนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยต้นสด ซึ่งต้นพันธุ์สดที่สามารถนำมาขยายพันธุ์ได้ก็คือต้นสดที่อายุ สอง เดือนขึ้นไปนะคะ สามารถที่จะหนึ่งกอแยกลำต้นออกนะคะหนึ่งลำต้นไปปลูกตัดใบหรือไม่ตัดใบก็ได้ไปปลูกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโต หอมบั่วเลยนี้ก็คือไม่ลงหัวกินได้ทั้งลำต้นใบแล้วก็ดอกเขาจะออกดอกในช่วงหน้าหนาวนะคะ เราซื้อต้นพันธุ์ครั้งเดียว สามารถนำต้นพันธุ์ไปขยายพันธุ์ได้ไม่รู้จบทวีคูณไปเรื่อยๆนะคะ จากหนึ่งลำต้นแตกออกมาเป็นหนึ่งกอ ซึ่งหนึ่งกออาจจะมีมากถึงยี่สิบลำต้นก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดของกอนั้นๆนะคะ
หอมบั่วเลยกับหอมทั่วไปเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างค่ะหนึ่งแหละหอมตั้งแต่การปลูกเลยนะคะ หอมแบ่งทั่วไปในท้องตลาดจะขยายพันธุ์ด้วยหัวแห้งนะคะ แต่หอมบั่วเลยขยายพันธุ์ด้วยต้นสดต้นพันธุ์แก่นะคะ ต้นสดแล้วก็หอมแบ่งทั่วไปในตลาดนะคะ ที่มีหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหอมแบ่งพันธุ์ลับแลพันธุ์นครพนมพันธุ์โคราชนะคะ เขาจะลงหัว ถ้าเราดูแลไม่ทัน หัวเขาจะเป็นอ้วนๆลงหัว แล้วก็แก่ไปในที่สุดก็จะไม่สวย แต่หอมบั่วเลยดูแลไม่ทันยังไงก็ไม่ลงหัวนำไปรับประทานก็จะอายุประมาณหนึ่งเดือนเท่าๆกันนะคะ
อือฮึ
สามารถที่จะถอนไปรับประทานได้ หรือลอกกาบใบหอมแบ่งเลย ลอกข้างนอกนะคะ ออกไปทานได้ ข้อดีของหอมบั่วเลยก็คือเขาจะมีดอกในช่วงหน้าหนาวนะคะให้เราเก็บดอกไปผัดทำกับข้าวได้ด้วยค่ะแล้วก็ลักษณะของเขาเขาจะลำต้นใหญ่นะคะ
อืม อืม
หลอดใหญ่ แล้วก็ดูแลง่ายทนทุกสภาพอากาศปลูกได้ทุกช่วง ทุกฤดูทุกทั่วประเทศทุกพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูฝน ฤดูแล้ง ยิ่งฤดูหนาวยิ่งจะงามค่ะ จะทนทุกสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนนะคะ ก็จะทนทนโรคกว่าหอมแบ่งทั่วไป ซึ่งเราขยายพันธุ์ด้วยต้นสด เราไม่ไม่จำเป็นต้องกลับมาซื้อพันธุ์ซ้ำอีกรอบนึงเหมือนหอมแบ่งทั่วไปตามท้องตลาดสวัสดีค่ะ ชื่อนงค่ะ ชื่อจริงกัญญาพัฒน์ค่ะจ้าตอนนี้ก็คืออาชีพก็คือปลูกหอมบั่วเลยค่ะ
หอมบั่วเลย
จ้าเรียกได้หลายแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหอมบั่วเลย หอมแบ่งเลยนะคะ หรือหอมพันธุ์โบราณ
ครับ
หลายๆที่เรียกไม่เหมือนกันค่ะ
ตั้งแต่เราปลูกเริ่มแบ่งเนี่ยนะครับ ใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะเก็บตัวเขาไปรับประทานได้หรือว่าเอาไปแบ่งต่อได้อีกรอบนึง
ค่ะ ถ้าเป็นหอมบั่วเลยนะคะ หลังจากที่เราปักดำปลูกด้วยต้นพันธุ์สดประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะคะ ดูว่างามก็สามารถที่จะถอนไปทำกับข้าวไปทำอาหารได้ หรือบางคนอาจจะปลูกใส่เข่งนะคะ ลอกกาบใบด้านนอกของเขา เอาใบเขียวๆไปทำกับข้าวได้หนึ่งเดือนนะคะหนึ่งเดือนนิดๆเอาไปทำกับข้าวได้ แต่ถ้าเป็นลักษณะของการที่จะนำต้นพันธุ์ไปขยายไปแตกกอต่อไปก็คือสองเดือนขึ้นไปค่ะสองเดือนสามเดือนืสามารถที่จะถอนทั้งต้นแล้วก็ไปแยกเขาออกแบ่งเขาออกให้เหลือหนึ่งต้นนะคะเพราะกอหนึ่งจะมีหลายลำต้น
อ ม ครับ
จ้ะวิธีการปลูกก็คือไถเตรียมแปลงทั่วไปนะคะเหมือนผักทั่วไปเลยนะคะไถเตรียมแปลงตากดินแล้วก็ถ้าถ้าเป็นพื้นที่ไหนที่ใช้ฟางคลุมนะคะเราเตรียมแปลงเสร็จเราจะคลุมด้วยฟางคลุมฟางรดน้ำให้ชุ่มแล้วค่อยแหวกฟางปลูกมันจะไม่เหมือนกับหอมแบ่งทั่วไปที่ใช้หัวตัวนั้นเขาจะปลูกก่อนแล้วค่อยคลุมฟางทีหลังที่สวนเราจะใช้สองวิธีช่วงที่ผ่านมาไม่มีฟางเราใช้แกบดิบแกบขาวนะคะคลุมแต่ดินบางสวนที่เราปลูกก็จะมีการเตรียมดินโดยการที่จะคลุกกับแกบดำหรือขี้วัวแต่บางแปลงที่เราปลูกอาจจะไม่มีวัตถุดิบพวกนั้นก็ไม่ได้ใช้ก็เป็นดินธรรมดา
เราปลูกแล้วเราเอาไปขายที่ไหนครับ
อ่าตอนแรกนะคะเราทดลองปลูกพอปลูกแล้วเราก็เราซื้อมาจากไหนเราขายแบบนั้น
อือฮึ
นะคะตอนแรกที่เราเจอหอมชนิดนี้ก็คือเราไถหน้าฟีดไปเจอนะคะบ้านฟ้านี่แหละ Facebook ไปเจอนะคะแล้วก็ทำให้เราสั่งทดลองสั่งต้นพันธุ์มาปลูกซึ่งตอนที่ซื้อมากิโลละสองร้อยห้าสิบชั่งทั้งใบแล้วก็พอมาทดลองปลูกเราก็พอได้ต้นพันธุ์อายุมันสมบูรณ์แล้วเราก็ทดลองโพสต์หน้า Facebook ส่วนตัวเราขายว่าขายได้ไหมพอขายได้มันก็เริ่มให้เรามั่นใจในตลาดว่าเออมันขายได้เราก็เริ่มกลับไปสั่งพันธุ์แล้วมาขยายใหม่อีกรอบนึงเพื่อที่จะจริงจังกับมันเพราะว่าเราทดลองแล้วว่ามันปลูกง่าย
ครับ เป็นยังไงบ้างผลตอบรับดีไหมครับ ตั้งแต่เราปลูกมาเนี่ย
อ่า ผลตอบรับดีมากค่ะพี่ก็คือต้นพันธุ์หอมไม่พอส่งลูกค้าต้องจองต้องออเดอร์ก่อนล่วงหน้าเป็นเดือนกว่าบางคนถ้าสมมติว่าลูกค้าสะดวกโอนก็โอนล่วงหน้า
ครับ
บางคนไม่โอนให้เก็บปลายทางก็แจ้งชื่อที่อยู่ล่วงหน้าเพื่อสั่งจองต้นพันธุ์เราแต่ละชุดที่พาไปเดินชมก็คือมีออเดอร์ออเดอร์จองล่วงหน้ามาแล้วพอครบสองเดือนวันไหนก็คือถอนส่งตามออเดอร์ต้นพันธุ์ยังไม่พอกับความต้องการ
ครับ ต้นพันธุ์ยังไม่พอกับความต้องการ
ใช่ค่ะอ่าตอนนี้เราแบ่งปันในราคาก็คือเราถอนทำความสะอาดใบเก็บใบแห้งใบเสียออกก่อนนะคะเคาะดินออกแล้วก็ตัดใบครึ่งหนึ่งให้มันพอดีกับขนาดกล่องที่เราจะส่งแล้วก็ตากผึ่งพัดลมให้เขาคายน้ำแล้วก็ขึ้นชั่งกิโลกรัมละสองร้อยบาทส่งฟรีค่ะ
กิโลกรัมละสองร้อยบาทส่งฟรี
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีวิธีในการปลูกให้อะไรให้
ใช่มีมีมีคำแนะนำให้ว่าปลูกยังไงนะคะ
อืม
อ่าก็ลูกค้าก็สามารถที่จะทักถามโทรถามได้ตลอดว่าเจอปัญหาอะไรให้คำปรึกษาได้ตลอด
ระยะในการปลูกอะคุณน้อง ใช้ระยะห่างเท่าไหร่
หอมบัวเลยต้องปลูกห่างๆก็คือระยะห่างประมาณหนึ่งคืบมือ
หนึ่งคืบมือ
นะคะ ใช่ค่ะมากกว่าคืบก็ได้หน้าหนาวนี้ต้องปลูกห่างๆแต่ถ้าเป็นฤดูอื่นก็ห่างเหมือนกันประมาณคืบอย่างน้อยเพราะว่าข้อดีของการปลูกห่างก็คือลำต้นจะใหญ่
ครับ
ใช้แค่หนึ่งลำต้นปลูกขยายเป็นหนึ่งกอในระยะเวลาเดือนหนึ่งถ้าปลูกกินต้นสดนะพี่แต่ถ้า อ่านำไปขยายพันธุ์ต่อก็คือสองเดือนขึ้นไปค่อยถอนไปขยายพันธุ์สาเหตุที่ต้องรออายุเขาให้ได้สองเดือนเพราะว่าต้นหนึ่งมันมีกอหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้เนาะพอพอมันได้อายุมันมันจะแยกแตกลำต้นได้สำเร็จก็คือแบ่งได้
อืม อือฮึ
แบ่งลำต้นได้แต่ถ้าอายุยังน้อยอยู่มันจะแบ่งยากหัวมันจะติดกันอ่ะข้อดีของการปลูกในกระถางก็คือสำหรับมือใหม่ที่ที่แบบว่าหน้าฝนถ้าปลูกลงแปลงอาจจะยกแปลงไม่สูงพื้นมันจะแฉะหอมมันชอบน้ำแต่มันไม่ชอบแฉะแสงแดดร้อยเปอร์เซ็นต์บริเวณที่มีแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ชอบร่มถ้าร่มมันจะต้นเฟื้อยยาวใบจะหักจะไม่แข็งแรงต้องเป็นแดดร้อยแบบนี้นะคะแล้วข้อดีของการปลูกลงกระถางสำหรับมือใหม่เพราะว่ากระถางเข่งมันระบายน้ำได้ดีทำให้ต้นหอมไม่ตายจากข้อดีของเขาก็คือการที่เราจะปลูกลงเข่งก็คือทำให้ดินข้างในเข่งมันร่วนซุยระบายน้ำได้ดีที่สุด
อืม ครับ อืม อืม สร้างรายได้ให้เราได้เยอะขนาดไหนแล้วครับสำหรับขายหอมเนี่ย
อ่าเราปลูกยังไม่นานเพราะว่าจริงๆนงเพิ่งลาออกจากงานเมื่อเดือนกุมภาที่ผ่านมาปีหกเจ็ดเพิ่งเริ่มปลูกจริงจังอ่ะยังไม่หลายเดือนแต่ว่าแต่ละรอบที่ได้สมมติว่าได้ออเดอร์มาร้อยกิโลนะพี่ร้อยกิโลกิโลละสองร้อยบาทร้อยกิโลก็คูณสองร้อยเข้าไป
ครับ
จ้ะอย่างแปลงนี้ก็คาดว่าจะขายเนี่ยไม่กี่แปลงคาดว่าจะขายสักประมาณสองร้อยโล
สองร้อยโล
สองร้อยโลก็โลละสองร้อยก็คำนวณไปถ้าเรามีเป็นรุ่นๆออกสู่ตลาดผู้บริโภคที่เป็นครัวเรือนที่เอาไปทำกับข้าวคนบ้านละหนึ่งกิโลแค่นี้แหละมันก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ที่เสถียรมากขึ้นแต่ว่าสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่ต้องการที่จะเอาไปปลูกทำการตลาดแบบว่าขายคือไม่ต้องกังวลว่าต้องมาขายออนไลน์เหมือนเราแค่เราปลูกแล้วมันงามขายตามตลาดนัดชุมในชุมชนมองว่าต้นหนึ่งอ่ะกอหนึ่งอ่ะห้าบาท
ครับ
แล้วถ้าคุณปลูกพันต้นห้าบาทคูณพันเข้าไป
อืม
เนาะพี่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแล้วเราค่าต้นพันธุ์มันเป็นศูนย์แล้ว
ครับ
มองแค่นั้นพอเพราะว่าปลูกฤดูไหนมันก็งามอะไรที่มันเป็นของกินมันขายได้ตลอดอยู่แล้วเพราะกินแล้วมันก็หมดไป
ครับทีนี้ถ้าท่านผู้ชม เอฟ ซี ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรนะครับดูชมแล้วอยากได้พันธุ์หอมตัวเนี้ย
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางไหนครับ
อ่าเป็น เฟซบุ๊ก กัญญพัฒน์ทองเรียงหรือว่าโทรนะคะศูนย์
ครับ
แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หก สี่
หรือว่าถ้าเกิดท่านผู้ชม เอฟ ซี อยากเดินทางเข้ามาชมสวนหอมเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนครับผม
อ่าบ้านนนเมืองน้อยตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามก่อนที่จะมาก็โทรติดต่อเข้ามาก่อนเพราะว่ามีสวนอยู่หลายแปลงอาจจะอยู่อีกสวนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเผื่อเราไปธุระไม่อยู่สวนเงี้ยเนาะจะได้มา
ใช่ใช่ค่ะ
มาเจอกันสำหรับวันนี้ช่องบ่าวแมนวิถีเกษตรก็ต้องขอขอบคุณคุณน้องนะครับที่พาท่านผู้ชมมาชมสวนหอมแบ่งเมืองเลยอืมครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ค่ะหอมโบราณ ค่ะขอบคุณค่ะ